มาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แน่นอน
พี่ในฐานะที่พี่ตังเป็นนักแกนับถือศาสนาคริสต์เราควรพนมมือหรือว่าจับมือดี
จับมือ
จับมือ
เราก็จับมือ ไอเราเราควรเอาพันมือด้วยไหม
เออ
ไม่ควร
คือตอนนี้นะครับเกิดเหตุอะไรนะมันชื่ออะไรวะปื๊ด
ไอ้
ปืนไอ้ปืนไม่ฟื้น เราจึงทำพิธี
ปื๊ดปื๊ดไม่ฟื้นนะครับ
จาน
จัน
อังคารพุธ
อ๋อ
แอมรอนะ
อย่าแฮมกูกำลัง
พี่
ไม่ไม่
อันนี้
ไม่ใช่ขนาดจริงไม่ใช่ขนาดจริง
จริงเราจริงจังเราเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบไอ้บนตู้ผมอะน่ะน่ะไอ้บั้งไฟผมอะ
อ่า
โอเคอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยถอยถอยไปถอยไปถอยไปอ่ะตั้นตั้นถอยไปตั้นตั้นถอยไป
อ่ามาหนึ่งสองสามจาน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวางดิ
อ่ะ
จานอังคาร
ไม่ใช่พี่
ไอ้อังคาร
เอาเลยเอา
ไปฝั่งไหน
เอายังพี่
เข็มนาฬิกาเหรอ
อ่า
หนึ่งสองสามพูดตามนะ ขออำนาจพระ
ไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ยทำพิธีอย่าอย่าพูดดิ
โอเคมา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 
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตามกูสิ
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ไม่อยากให้นักเรียนตาย
อย่าไม่ให้นักเรียนตาย
ขอให้หยุดสั่งการบ้าน
ขอให้สั่งการบ้าน
สักที
สักที
อายุ
อายุ
วันโน
วันโน
สุขัง
สุขัง
สุเน
สุเน
สา
สาธุ
มึงรู้ยังไงกูพูดไม่ได้ กูพูดไม่ได้
ศาสนาคริสต์
ขอให้พระเยซูได้ได้โปรดอภัยพวกเรา
เฮ้ย